พี่บีถังตายไป
ไม่เป็นไรเล่นได้อยู่ทำ skill ปฏิหารหน่อยแล้ว
โหเลือดไม่อำนวยเลยว่ะ
เอออย่างนี้แหละดีแล้ว
ตอนละเม็ดไป
สอดการเล่นไง สบายสบาย
อยากแย่งเด็กอ้วนกิน
ปืนเต็มอ่ะพี่เก็บได้เก็บเลย
เวลา
เวลาพี่สิบวิ
เฮ้ยเฮ้ยเชื่อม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 เยอะ
เดี๋ยวเวลาอีกสิบวิ
เริ่มเห็นป่ะพี่นี่
เห็นหรือได้ยินไหม เนื้อเสียงหลุดละ
เชื่อม เอมาปะ
ถังแดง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 เพิ่มเลือดพี่
เคโออะ
ใครยิงถัง
ถังแดงเพิ่มเลือด
เอมา
หน้ามาหลังมาแล้วพี่ สู้นะเป็นกำลังใจ
มาเหอะสักตัวเฮีย
ไม่ได้มามันรอดักไงมันลุยดัก
ดักหน้าเอ
เข้าไปคือเม็ดเดียว
ใช่เคาน์เตอร์
รู้สองตัวแล้ว
เก็บเสียงยังไงมันก็รู้
เอาเฮียนี่แม่งเลย
ถังแดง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  เวลาพี่ถ้าพี่จะยัดพี่ต้องยัดแหละ เออพี่ไปถึงมันพี่ไม่ได้ยิง เออพอดีเป๊ะ พี่เราดูฝั่งฝั่งดันนะแต่มันจะไม่ยิงเชียเนี่ย
แมตช์นี้
เสียละ ทำบีได้นะ ยาวสาม L สาม
อ่าเชฟเอ
ควรไปเชื่อมเองอ๋อ
เฮ้ยมันมาได้ไงวะไอ้เหี้ยเปิดเหลี่ยมดูอยู่อะ
ไม่รู้ครับ โนบี
โอ้ยสองตัวเลยเชื่อมสอง
ไอ้เหี้ยแม่งป่าระเบิดดักผมเฉยเลยสัตว์
ใช่ไง
เอ้ยเอาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เฮ้ยไอตัวตัวโหดตายแล้วใจเย็นเล่นช้าหน่อยเล่นช้าหน่อยเล่นช้าหน่อย
หน้าเอลหน้าเอล
เล่นช้าหน่อยเล่นช้าหน่อยตัวยิงมันตายแล้ว อ่า
เฮ้ยมีกล่องสี่ตัว
ระวังบ้านเรามาด้วยนะโอเคมีคนดูบ้านเราให้ให้แล้ว
ต่อหนึ่งเข้าไม้เข้าไม้
โอ้เฮียหน้าเอล
หลุม
หลุมลง
จะได้ได้ไอ้เข้าไม้ได้
สวยสวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งทำหน่อยทำหน่อย
กูจะดักฟรี
ตัวไหนวิ่งฟรีได้ปะ
สองหนึ่งพี่เอาไว้
หน้าบวกหนึ่งหน้าบวกหนึ่ง
ได้นะได้นะ
สวยแล้ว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 ยาวสาม
หมดแรงเลย
L สามหน่อยครับ
มันต้องรวบไอ้เหี้ยนี่ให้ได้ไอ้ตัวยิงมันอะ
น้ำมาไปเลย L สาม L สาม L สามอ่ะ สู้เชื่อไม่ได้ก็พี่พี่พี่ไม่ต้องสู้ดิ
เชฟเอ
ไม่สู้ไม่สู้
ก็ปล่อยมันเล่นเลยเชื่อค่อยตบมันเอา
อ๋อ
ใจเย็นเจนนั้น
อย่า
ไอ้เชื่อมันอยู่นะ
ไม่มีตัดแล้ว
อย่าพอวิ่งนะวิ่งจะวิ่งไป
ไอ้เชื่อมมีเชื่อมมี
จะวิ่งไปวิ่งไป
กูเจ็บกูเจ็บปาบอม
สวยสวยนั่นสวยสวย
ยิงไม่โดน
เอออัดเลย
บอมตาย
ทางตาย
นั่นนั่นระวังระวังเราเพื่อนเราเพื่อนแจ้งอ่ะตัวท้ายอยู่ไหน
เข้าไม้เข้าไม้
ห้องไม้เควางระเบิดเอเลยวางเอไปวางเอไปวางเอไป
เข้าไม้เข้าไม้เข้าไม้ ไม้ไม้
พี่สร้างนะ มึงยิก
วางบีนะวางบีนะวางบีนะ
วางบีนั้น
ตาย
นั่นเมื่อกี้เหลือเลือดเท่าไหร่
ไม่โดนมันยิงไม่โดนเนาะ
นะ พี่เหลือเหลือเท่าไหร่วะเหลือยี่สิบสี่เมื่อกี้อย่างเหี้ย
หนูแบบไม่โดนอะไรเลย
เชื่อมเอ
ตัดปะ นั่นตามระเบิดหน่อยตามระเบิดหน่อยวิ่งโอ้ยเหี้ยระเบิดแม่งดักสวน
ระเบิด ระเบิดระ
ระเบิดอะอยู่เชื่อม
ระเบิดเยอะเพียว
ใช่หลังเอหลังเอตัวนึง
ระวังยัด
โอ้โห
หลังเอกับเชื่อม
ใช่ใช่
ดันมาดันมา
เมื่อกี้ช็อตพี่ล้ำแล้วไง
โอเค
ใจหน้าไอ้เหี้ย
ลองบ้านเราด้วยเชื่อมยิงเชื่อมยิง
กลางตัว
ดูหลังให้อยู่
L L นะ L
อุ้ย
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
ฝั่งสี่
บ้านเราบ้านเราหน้ายาว
เฮ้ยบนเขื่อนบ้านเราเขื่อนบ้านเรา
โอ้โหกำลัง
โอ้มาทุกทางเลยว่ะ
หน้าหลัง
คุณจุดนี่ มาแล้วหลัง
หลังหลังมึงมา
รถโดนเหลา
โอ้ไปกูหมดไอ้เหี้ยนี่
เมื่อกี้ตอนแรกที่บอกนะยาวแม่งอยู่นี่หน้าประตู
พูด L พูด L พูด L
ทิ้งเอนะนันนันนันไปช่วยเขาเลยก็ได้
พูด L
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอเอให้
ไม่เอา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 เพียวพี่เอาเพียว
พูด L ไปเลย
แต่เพียวมาเพียวมาเพียวมาเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
เออ
เชื่อมเอเหมือนเดิมอะ
ตามอยู่ตาม
วิ่ง L ลงไปเลย
วางที่วางให้
ตายตายตายมีมีกองหนึ่ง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 เจ็บแล้ว กองหนึ่งเจ็บกองหนึ่งเจ็บในหน้าในหน้า
อุ้ยอุ้ย
โหเจ็บมากอ่ะ
ในหน้า
บนกล่อง
ในหน้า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  ตัวเบลได้ปะเดี๋ยว
พี่พี่พี่โยกโยกเลยใครใครอยู่
ไม่รู้
วางบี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 
หลังเอมาโยกโยกมาเล่นกับเพื่อนเลยพี่
ตามเพื่อนหน่อยตามเพื่อนหน่อย ดู
ห้องไม้
ดูล่างไม้ตาย
วางบีป่ะเคลียร์บียังเคลียร์
สวยครับ
สองตัว
บียังเคลียร์บียัง
ฟังฟังสี่สองสี่สองสี่สอง
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
อ้อมยาวนะบอกก่อนนะ
ห้องไม้
ไม้ขึ้นพี่ทันพี่ทันไม้ขึ้น
ดึงให้ก่อนดึงให้ก่อน
เอ้า
L L L
สวยสวยโอ้
เอล
L
เยอะ
L L ห้องไม้นะ ครบแล้ว
เหลือหนึ่งนะ
เพียวเพียวไม้มีเพียวไม้มี
เฮ้ย
สวยครับ
ไม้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 ห้องไม้
สวยสวยสวยใจเย็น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 เอาเวลาเล่นเวลามาหน่อย
ห้องไม้ล่าสุดนะ สวย
อีกสองตัว
อะไรวะเฮีย
เฮียแม่งแอบยิงแม่งเฮียอย่างเฮียอะไรช็อต